ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นทายคูณกับน้องอีกแล้วครับทุกคน spawn point
เงินจะเท่าเดิมหมดเลย
0
มันไม่กระทั่ง
โอ้1,000 บาทเลยเหรอ เริ่มมาถึงมี1,600 บาท
เพราะอะไรรู้ไหมชาอะไรเห็นเอ็นมานานแล้วไง แล้วเอาตอน
ไม่สบายอะ
ที่ ช้า เล่น เล่นไปเล่นมาจนออกแมปแล้วเข้าใหม่มันก็ไม่ได้หายไป
เพื่อน ข้าขอมือท้านอนหน่อยนะ
ไปทามือเองสิ เอาอะไรของฉันล่ะ
สวีทวิซอสช็อป ไฟ
อ๋อ
แล้วก็
อีพลินนี่นะ อีพลินต้องใช้ตัวสปา
กล่องเติมโรสบัก ด้านหลัง
แต่ เดี๋ยวอีกไม่นาน อันก็มาแล้วล่ะรถสบักของเราที่ล่ะที่รอคอย
รอคอยมาหนึ่งวันนะมั้ง
สอง
ไม่
ก็เมื่อวันอีกวันหนึ่งไง
เจ็บ ดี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  ก็น่าจะเป็นใคร ไอ้ ที่อะไร ฉันรู้ไหมตอนนี้ไม่ได้เลเซอร์มาแล้วแต่เลเซอร์เปิดยังไงวะ
แบ
อ๋อ
ไม่ได้เลเซอร์แล้วเหรอฉันได้ตั้งนานแล้วน่ะ
ใช่
อยู่ชั้นล่าง
ขอไปอยู่บ้านฉันได้ไหม ไปหาหน่อย เดี๋ยวกดกระดิ่งนะ เดี๋ยวกดกระดิ่งด้วย ทำไม ชะ โอเคมายืนอยู่หน้าบ้านชะแล้วปริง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 มาลิกิงกองสารน้องกองแกงในชีวิตเด้อ
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ โดนลงจากหน้าผาเลย ขอบคุณ ว้าวเอาว่างจังวะ
เดี๋ยวแล้วปุ่มนายหายไปไหนวะ
ผมอยู่ตรงนี้ไงผมอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมฉันไม่เห็นเลยไหนอะไม่มี
เอ๊ะฉันลองมองจากมุมบนดิ
มุมบน
แบบไม่ใช่แบบนั้นใช่ first person มองมาด้านนี้ใช่ไหม วับวับเป็นไม่ได้
เอาแบก็กดตรงนี้เองแบกดตรงนั้นเองบึกกดทำไม
ลองถึง วาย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  ตอนนี้อาเบจะปิดประตูให้ช้าแล้วเนี่ย กดไม่ได้
ก็ดูนี่ดิมันไม่ม
ตรงประตู
ี
ตรงประตูตรงนี้อะช้า เอ๊ะ อะ
อ๋อ มันเนียนอ่ะ ฉันไม่น่าอยู่สีเขียวเลย
สีแดงไปยังดูยากเลยช้ารู้ไหมหาไม่เจอเหมือนกัน เออใช่หาไม่เจอเหมือนกัน เอาจริงสีที่เราควรอยู่น่าจะเป็นสี เหลืองก็ได้ สีนูดก็ได้
สีเหลืองก็ได้สี
แต่ข้างนอกนี่ดูชัดเลยอ่ะ
เหลืองบ่ได้
ใช่แบบข้างนอกอันข้างนอกนี่ดูชัดเลยใช่ไหม แต่พอมาดูอันเช่นเลย อยู่ไหนฟะ ถูกไหม
เพื่อนทำสูงกว่าฉันอีกต้องสอง เพื่อนทำสูงกว่าฉันต้องสองห้อง
2,000 ชาติตอนนี้ไม่ได้ชั้นสองแล้ว ลองขึ้นดูสิ โอเคเอาตังค์จากข้างบนได้โอเค
แม่
ดีอยู่แบบ
ไปดูนี่นะ แม่ แม่ไปดูนี่
เชฟ
ชะไอ้บอกว่าแม่ดูนี่ นี่ แม่เห็นมือเงินตรงนี้ไหมชักกดมันเป็นศูนย์แล้วก็ตอน เกิดมันไม่นะนับเป็น1 2 3และ มันนับเป็นละอ่านภายในทีเดียว
มันเป็นแสนไม่ใช่เหรอ แสนไม่ใช่เหรอจ๊ะ dropper อันนี้คือ dropper เอออะไรวะ นี่ไงพอมันแบบเนี้ยเนี่ย dropper นะ พอดีคือ ตอนนี้อาเบบี dropper สี่อัน
ได้ มันได้อะไร
เฮ้ย
มันซื้อแล้วมันได้อะไร
yes yeah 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 อันนี้400อันด้านบนล่ะเท่าไหร่200กลายเป็น1,000เลย เจอ ย่าไปก็ไปขโมยตังค์จากเพื่อนดีกว่า จิบจิบจิบเข้าซะเข้าซะเข้าซะ เข้าเข้าดิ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 
เบเคยเห็นบ้านอันสามชั้นไหม
โอ้ อันนี้ คือ เขาสามารถแต่งตัวได้ด้วย S P E Speaker Man แต่งตัวเหรอช้า พี่จ๊ะสามารถลองของได้
ไม่ใช่ไงกดที่รูปหมวกแค่นั้นเองอ่ะ เดี๋ยว
มัน
มึงฆ่ากูทำไมล่ะเพื่อนกูก็อยู่บ้านนี้ไง
มันตัวอะไรดีนะ ใช่ฟรีใช่ไหม ใช้ฟรีแล้วก็มีร่าง player ด้วยใช่ เฮ้ยมีของใหม่ด้วย
พูดกันดีๆสิเพื่อน
เอาของใหม่มา เอาของใหม่มา E Speaker Man
อยู่บ้านนี้เพื่อน
ใส่ ซีนิมา
ฉันอยู่บ้านนี้เพื่อนฉันไม่ได้อยู่บ้านอื่น
แบ็ค แบ็คจะ รีสแม่งเลย
ฮะ
รีเป็น
อะไรนี่
เป็นอันนี้ก็ได้ทุกคน
รูปหมา หมาหมู
เฮ้ยได้ของอ่ะ
รูปหมาหมู
อยากเป็น สปีกเกอร์ เอเอ งาน A N
CAR แปลว่า รถ
เออใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ ได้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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ลองใส่ดู เอออันนี้ไม่ได้เลยอะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า yes yeah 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 yes yes ชา ชา เอาไปแต่งตัวมาแล้วไปแต่งตัวมาแล้วชา ชาอยู่ไหน อยู่ไหนไปแต่งตัวมาแล้ว ชาน่าจะเห็นป้ายที่อยู่หน้าบ้านชาไม่ใช่เหรอเอ๊ะ ชาเห็นป้ายที่อยู่หน้าบ้านใช่ไหมล่ะ
ไม่มี
เราดูหน้าบ้านดิ เรามาดูป้ายที่อยู่หน้าบ้าน เรามาดูป้ายที่อยู่หน้าบ้านดิ
มีรถแล้ว
ชา ไอ้อะไม่กดดู
ใครมาแบนชะ บอกมาให้ชัดเจนใคร
ใช่แล้วเด้อ
นี่ บอกกี่ครั้งแล้ว ทำไมทำแบบนี้ ไม่ชอบ อันนี้จะทำให้หมอมีบ้าแล้วนะ
อาลิมเทโลใช่ไหม
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำแบบนี้
โอ้เทหมดเลยด้วย นี่คือป้ายที่อยู่หน้าบ้านค่ะ เนียนไหม
อย่าทำอีกนะ
เนียนไหมคะ
ตอนนี้ไม่รักแล้วทำแบบนี้
เนียนไหม เนียนปะ เนียนไหม ทำอย่างนี้เนียนไหม
มามีโมโห โมโห เข้าใจไหม อะไรไม่สอนไม่รู้เรื่องอ่ะทำไมอ่ะ สอนไม่จำอ่ะ ทำไม ทำไมทำแบบนี้อีกอ่ะ มันไม่เคยตีอลิมแล้วใช่ไหมอลิมเล่นแบบนี้อ่ะ ทำไมอลิมไม่ฟังอ่ะทำไมอลิมยังทำอีกอ่ะ มันไม่ได้เสียดายของนะแต่มันไม่เสียใจที่อลิมไม่รู้เรื่องอ่ะ ฮะ สำนึกผิดบ้างไหมเนี่ย เสียใจไหมเนี่ยฮะ มันไม่ดีลูกมันไม่ดี
โอ้โห
แล้วสุดท้ายหมามีก็ต้องมานั่งเช็ดของลูกอีกไหมไม่เสียเวลา นี่ เอาอีกไหม เอาอีกไหม นี่
ครับ
อุตส่าห์ไปทำของกินมาให้นี่ นี่ ออกไปเลย ออกไปทั้งวันเลย
เทโลชั่นหมดเลย เอาจริงหมาไม่ซื้อมาแพงอ่ะชะ แม่
เสียดายของเอามาเล่นเป็นสลามอันไม่ใช่
อัพเลย
สลามสโลมสลาหาอะไรไม่รู้เอามาเล่นอลิมนี่ ใจร้ายชิบหายเรียนลิมนี่
โอเคดรอป
ไม่ของ ก็ ไปหาของมาเล่นนู่นเล่นนี่
ไม่ แอะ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 
หงุดหงิดว่ะลีแม่ง ไอของเล่นของอะไรหมามีไม่เคยเสียดายเลยนะถ้าทำแบบเนี้ยแต่อันนี้หมามีเคยสอนแล้วเคยสั่งแล้วเคยทำโทษแล้วทำไมลูกไม่รู้จักจำอ่ะมันไม่เข้าใจอ่ะ เรื่องเดิมๆที่ทำผิดซ้ำๆๆๆอยู่หูก็มีสมองก็มีทำไมไม่รู้จักซึมอะไรเลยอ่ะ ฮะ ต้องให้ผิดอีกกี่ร้อยครั้งถึงจะจำอ่ะต้องให้หมามีทำโทษทุกครั้งเลยเหรอพูดครั้งเดียวรู้เรื่องป่ะ ต้องให้หมามีทารุณกรรมจนขาหักแขนหักเลยไหมถึงจะจำได้อ่ะ ฮะ สอนครั้งหนึ่งให้มันจำมั่งนะไม่ต้องให้ลงไม้ลงมือ ไม่ได้อยากให้เจ็บตัวเลย แต่ไม่จำว่ะ ทุกคนเลยนะทั้งสามคนเลย เรื่องเดิมๆนี่ต้องให้มาบ่นนี่
ปืน
สอนจนปากแหกปากฉีกเลย บ่นจนเจ็บคอแล้วก็ยังไม่รู้สา ลูกกูจริงป่ะเนี่ย กูไม่เคยเป็นแบบนี้นะเว้ยตอนเด็กๆ
ว้าวทุกคน ตอนนี้แม่ผมด่าเยอะมากเลย เทโลชั่นเนี่ย น้องผมเทโลชั่นแม่ ดิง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  เออเป็นเหมือนเดิมสักที
อะไรที่น่าตกใจของเราแพ้สุดทำไมเนี่ย
เพื่อนบอกนะ ไม่สามารถแต่งตัวตรงนี้ได้
ตกลงคือ power เอ้ยชนะ มาดูโอเค
นี่คือ power
ใช่นี่ power ดูต้นเสียงเพลงนี่สิ
โอเค วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ลาก่อนครับ